สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมเข้ามาอยู่ใน map Go Fishing นะครับผม ซึ่ง map นี้เนี่ยมีการอัปเดตใหม่เข้ามานะฮะ ซึ่งมีในส่วนของเกาะใหม่ Ancient Ocean เข้ามา เป็นเกาะ 5 กะโหลก และก็ยังมีเกาะเก่าที่เราเนี่ยยังไม่ได้ไปด้วย นั่นก็คือ Volcano Isle และยังมีในส่วนของ Snowy Biome นะฮะ ที่เราเนี่ยยังไม่ได้ไปเลย เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะไป <laughs> คือเดี๋ยวจะไปทุกเกาะเลยที่ยังไม่ได้ไป แต่เกาะ Deep Water เนี่ยผมไปแล้วนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยลองตกปลาในเกาะนี้ดูก่อนแล้วกันนะ คือว่าไอ้เกาะนี้เนี่ยผมยังตกปลาได้ไม่ครบทุกตัวนะท่านผู้ชม ลองดูซิ เพราะตอนนี้เนี่ยเบ็ดก็อุ๊ย ทีเดียวได้เลยเหรอ คือไม่ต้องกดอะไรเยอะนะฮะ คือเกาะนี้เนี่ยตอนแรกผมจำได้ว่าผมทิ้งบ้านเกิด <laughs> ผมทิ้ง อุ๊ย 1 ใน 128 ปลาดุก ท่านผู้ชม กูได้ปลาดุก มา คือเกาะนี้มันเป็นเกาะกีกี้ไปแล้วไง เราทิ้งบ้านเกิด อุ๊ย 1 ใน 64 อะไรอะตัวใหม่ท่านผู้ชม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูทีเดียวนะฮะ ตกมาก่อน ตกมาก่อน <laughs> ตกมาให้ครบทุกตัวแล้วเดี๋ยวมาดูทีเดียว เอ้ย อุ๊ย 1 ใน 30 เอ้ย Goldfish ผมมี quest จาก pirate อยู่นะ ให้ตก goldfish 3 ตัวแล้วก็เอาไปให้มัน เอ้ย ท่านผู้ชม เหมือนว่าผมจะได้ตัวอะไรแปลกๆ อะไรอะ มึงตัวอะไรเนี่ย Blobfish 1 ใน 512 เลยเหรอ เดี๋ยวหน้าตาเป็นไงวะ หน้าตามันดูแบบเท่จัดเลย นี่คือหน้าตา Blobfish 1 ใน 512 เป็นปลาที่ดูแปลกๆดี ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดูตัวที่เรายังไม่ได้ดูบ้าง นี่ตัวนี้มีตัวนี้ด้วย เฮ้ย ตัวนี้ 1 ใน 64 ตัวใหญ่อยู่นะ ปลาอะไรวะแปลกอยู่เหมือนกัน <laughs> เอาเป็นว่านะ เดี๋ยวผมเอาปลามาขายดีกว่าท่านผู้ชม แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปเกาะอีกเกาะหนึ่งกันดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา ขายได้ 1,700 เอง อย่างถูกเลย <laughs> มา โอ้ย เกาะ Volcano อยู่แค่ข้างหน้าของเรา มานะครับ พี่โจร พี่ คนขายเรือ เรือ โอ้โห 150,000 เลยเหรอ เรือโจรสลัด อันนี้ 2M เลยเหรอ เรือพี่แพงจังอะ เอานี้แล้วกัน <laughs> ใช้เรือไม้เหมือนเดิมดีกว่านะ แม่งเอ้ย เรือแม่งแพงเกิน มุ่งสู่เกาะ Volcano Isle โอ้ย 1,300 กว่าเมตรเลยนะ แต่รู้สึกเหมือนมันไม่ไกลเลยวะ นี่มันอยู่แค่ข้างหน้าเราเองอะทุกคน มีคนตกปลากลางทะเลด้วย คือแต่ละเกาะมันมีเขตพื้นที่ของมันปะ ไม่แน่ใจอะท่านผู้ชม แต่เดี๋ยวขอลองก่อน เดี๋ยวเอาสักประมาณตรงนี้แล้วกัน เอาแล้วกูเข้า Volcano <laughs> กูเข้า Volcano แล้วเหรอ เดี๋ยวลองดูว่าเราจะตกได้ปลาใน Volcano หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าตกได้ปลาใน Volcano เนี่ยก็ โอเค แสดงว่าเกาะแต่ละเกาะ มันมีเขตอาณาเขตพื้นที่ของมันที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ แบบน่าจะใหญ่มากๆ เกาะภูเขาไฟ ภูเขาไฟแหละ โอเคมาถึงแล้วครับ ผมไม่เคยมาเลยเกาะนี้ มีไกด์หรือเปล่า ไม่น่าจะมีนะ เพราะว่าไม่มีคนเลย <laughs> คนเนี่ยน่าจะไปกระจุกกันอยู่เกาะ 5กะโหลกหมดแล้วท่านผู้ชม ไหนมาลองตกสิ ผมอยากได้ปลาที่แบบแปลกๆใหม่ๆ ในเกาะนี้ดูบ้าง ขึ้นมาเจ้าปลา เฮ้ย อุ๊ย พูดถึงปลาแปลกใหม่ กูได้ปลาระดับแบบโคตรหายาก มึงตัวอะไรอีก 1 ใน 6,500 ท่านผู้ชม 1 ใน 6,500 มึงตัวอะไรวะ ตัวใหญ่ไหม อันนี้ อุ๊ย ตัวใหญ่อยู่นะไอ้ปลาวาฬเหรอ ตัวอะไรวะ มันบอกชื่อไหมวาฬ เออ ใช่ท่านผู้ชม ตัวอย่างใหญ่ โอเค ภารกิจที่เกาะนี้รู้สึกจะ success แล้ว <chuckles> success บอกว่าเดี๋ยวขออีกสักที 2 ที เพราะว่ามันยังมีอีกหลายตัวนะที่ผมเนี่ยยังตกไม่ได้ท่านผู้ชม มาเลยเจ้า อันนี้ตัวอะไร 1 ใน 300 ปลาหมึกท่านผู้ชม สควิด ไม่ใช่ปลาหมึกยักษ์นะ ปลาหมึกแบบกิกี้ธรรมดา มาเลยอีก เอาอีก เอาอีก ต้องการอีก อื้อหือ อันนี้กุ้งท่านผู้ชม <chuckles> กุ้ง มีกุ้งด้วย อ่ะ ขึ้นมา อีกสักตัวหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปเกาะสโนว์ดูนะฮะ อันนี้ clownfish ปานิโม โอ้โห เกาะนี้รู้สึกว่าไม่ใช่ทางของเรา น่าจะขายได้ราคาไม่แพงเท่าไหร่ ผมไปเกาะที่ Snow Biome ดีกว่า ไปดูสิว่าเกาะ Snow Biome เนี่ยจะเป็นยังไง ผมมาแล้วครับ Snow Biome ผมจะมาตกปลาที่นี่ พี่ช่วยเอาปลาหายากที่สุดให้ผมหน่อย ผมต้องการนะ คือไอ้เกาะ <chuckles> เกาะ Volcano นี่ได้อย่างไวท่านผู้ชม เดี๋ยวเกาะ Snow Biome เนี่ยต้องได้แล้วแหละ เพราะว่าเราเนี่ย ยังไม่เคยได้ คือกูไม่เคยมาด้วยซ้ำ นี่ครั้งแรก ผมมาเหยียบพื้นดิน เกาะ Snow Biome ครั้งแรก มีคนอยู่ด้วยนะ ไม่คิดไม่ฝันว่าเกาะแบบนี้จะมีคน มาเลยครับพี่ ตัวแรกของเรา เฮ้ย อย่า อื้อหือ ตัวแรกกูก็ได้เลยเหรอ <chuckles> อันนี้ มึงตัวอะไรอีกแล้ว หนึ่งใน 100,000 บรอบ ตัวอะไรวะ บรอบ ท่านผู้ชม 1 ใน 100,000 เจ้าบรอบ คือเป็นตัวที่ดูแปลกดี 1 ใน 100,000 สีเขียวอี <chuckles> เอาอีกสักตัว อีกสักตัว คือมันยังมีอีกหลายตัวนะฮะ ที่ผมเนี่ยยังตกไม่ได้ โอเค อันนี้เป็น Headfish ปลาหัวท่านผู้ชม แต่ดูตัวอื่นๆบ้าง เรา อันนี้เป็น Red Salmon อ๋อ เกาะนี้ก็ไม่ได้ดีอะไรเท่าไหร่นี่ คือไม่ค่อยเท่าไหร่เลย มาอีกสักตัวหนึ่ง อันนี้ เฮ้ย อันนี้เป็นอะไร Axolotl ท่านผู้ชม 1 ใน 12,500 ถือว่าดีอยู่นะ Axolotl เนี่ย แต่ไม่รู้ว่าราคาเนี่ยจะดีตามตัวหรือเปล่า <chuckles> โอเค Red Fish ผมว่าเราต้องออกจากเกาะนี้แหละ คือกูเพิ่งมาถึงไง กูตกได้ปลาหายากเลย กูต้องไปแล้วอพยพนะท่านผู้ชม ไหนๆเวลาของเราเนี่ยก็เหลือแล้ว ผมว่าผมเนี่ยไปทางเกาะ Deep Water ดีกว่า มาแล้วตอนนี้เนี่ยเรามาถึงเกาะ Deep Water แล้วนะท่านผู้ชม คือเดี๋ยวผมเนี่ยจะคือทำการขึ้นไปซื้อเบ็ด ได้ไหมวะ กูขึ้นไปซื้อเบ็ดได้ไหม เรามาดูกันซิว่าผมเนี่ยสามารถซื้อเบ็ดได้หรือเปล่า ขอดูที่ร้านค้าหน่อยครับพี่ ผมซื้อเบ็ดได้ไหมครับ เบ็ด 1,500,000 อุ้ย ตังขาดอีกนิดเดียวท่านผู้ชม เดี๋ยวผมไปทำการขายปลาเพิ่มสักหน่อย ขายปลา ตรงนี้ อุ้ย 1,500,000 พอดีเลย <chuckles> 1,500,000 พอดีเลย กูขายมา โอเค ซื้อเบ็ดใหม่เลยนะฮะ อื้อหือ ตังค์ผมไม่พอเหรอพี่โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเนี่ยทำการตกปลาเพิ่มอีกสักหน่อยเฮ้ยแต่จริงๆมันมี Auto Fishing ท่านผู้ชมผมลืมดู อ๋อโอ้โฮอย่างช้า Auto Fishing เฮ้ยก็ไวอยู่นะเฮ้ยถือว่าไวอยู่นะ Auto Fishing อุ๊ยแล้วแม่งแบบ Perfect Cut ดีจัดโอ้โอเคตกปลาแบบ Auto Fishing อื้อฮือ มาดูกันว่าเราเนี่ยจะได้ปลาระดับแบบหายากในเกาะนี้หรือเปล่าท่านผู้ชม มันจะเป็นบุ๋มๆนะเป็นบ่อน้ำบุ๋มๆจะได้ไหมวะเหมือนว่ายังไม่ได้เลยสักที <chuckles> ไอ้ปลาบ่อน้ำบุ๋มๆในเกาะนี้ผมหยุด auto ก่อนผมหยุด auto ก่อนพี่อะหยุดก่อนผมขอเอาปลาเนี่ยมาขายก่อนนะ รับซื้อปลาของผมหน่อยครับพี่อุ๊ย 1,501,000 ใช่ไหม10,000ขอลองซื้อหน่อยซิว่า ได้หรือเปล่า อา ผมได้เบ็ดตัวใหม่มาแล้วท่านผู้ชมโอ้โฮ1,500,000เบ็ดอย่างแพง ไปเลยเจ้าเบ็ดตัวนี้ เดี๋ยว Auto Fishing ไปสิ ไปสิ Start Auto Start Start สักทีกว่าจะสตาร์ตได้อยู่เดี๋ยวดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะได้ปลาดีเปล่าไม่ดีเลย ตัวแรกตัวที่2มาสิ โอ้โฮมันกดคลัตช์กดบูมนี่ช้าอยู่นะ <chuckles> กดบูมช้าอยู่นะท่านผู้ชม ปลาตัวนี้ตัวที่3ได้ไหม ผมไม่ได้ผมว่าเนี่ยเราอาจจะต้องซื้อเหยื่อนะครับเหยื่อเพิ่มโชคก็ไม่เอาดีกว่าเอาเป็นนี่ น้ำยาเพิ่มโชคดีกว่าคิดว่าน่าจะดีกว่า น้ำยาเพิ่มโชคมันบวกโชคกี่นาทีวะ2นาทีเองเหรอโอ้โฮอย่างช้าเลยอย่างไวเลย <chuckles> ไวเกิน2นาทีเอง เจ้าปลาตัวใหญ่ๆขึ้นมาเลยโอ้โฮอันนี้เบ็ดตั้ง 1,500,000 ไม่ได้ช่วยให้กูได้ปลาดีๆเลยเหรอวะตกอย่างนานผมว่านะท่านผู้ชมเราไปตกปลาเกาะใหม่กันดีกว่าตกเกาะนี้ไปผมแม่งก็ไม่ได้อะไรผมไปตกหาเงินเกาะใหม่เลยดีกว่า <chuckles> คิดว่าเกาะใหม่เนี่ยน่าจะให้อะไรที่ดีกว่าเกาะนี้แน่นอนมาแล้วตอนนี้ผมมาถึงเกาะใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งเกาะใหม่เนี่ยจะดูแบบว่าเป็นเมืองหรือเปล่า <chuckles> เหมือนเมืองเลยโอเคเดี๋ยวมาลองตกกันดูสักรอบว่าเราเนี่ยจะได้ปลาอะไรท่านผู้ชม เปิด Auto Fish ด้วยขี้เกียจกดเช็ก กดเช็กไม่ได้เร็วมากแต่ก็ถือว่าแต่เฮ้ยโอ้โฮ อะไรวะเนี่ย <chuckles> เดี๋ยวเมื่อกี้กดไม่ขึ้นเหรอ เอาดีเมื่อกี้กดไม่ขึ้นจริงเหรอ แสดงว่าปลามันตัวใหญ่มากท่านผู้ชมไม่น่าจะเป็นปลาที่แบบว่าตัวโคตรใหญ่ แม่งก็เลยทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถตกขึ้นได้ โอเคมาดูอันนี้กันบ้าง อันนี้ โอ้โฮได้อยู่อันนี้เป็น Skeleton Fish 7,500 ท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูตัวนี้ซิว่าตัวนี้Skeleton Fish เหมือนเดิมและผมคิดว่าท่านผู้ชมผมอาจจะต้องซื้อเหยื่ออีกแล้ว <chuckles> เพราะว่าผมเนี่ยตกไม่ได้ปลาอะไรดีๆกับเขาเลย เดี๋ยวเราขายออกไปเฮ้ยได้เป็นแสนเลยว่ะเกาะนี้อุ๊ย31ตัวได้เป็นแสนเลยเหรอ ได้อย่างเยอะเดี๋ยวผมไปซื้อเหยื่อก่อน เหยื่อเนี่ยเอาแบบว่าโอ้โฮ100,000ไปเลยคูณโชคนะครับอันนี้40,000อันนี้20,000สักหน่อยโอเค อย่างละชิ้นอย่างละชิ้นคิดว่าน่าจะช่วยเราเนี่ยได้เยอะมั้งไปเลยสัก1ทีเปิด auto ด้วยเปิด auto ด้วยอุ๊ยอื้อฮือ คุ้มไหมวะกู <chuckles> รู้สึกไม่คุ้มเลยเหยื่อแม่งเออเหอได้ปลา worm มาได้ปลาหนอนมาท่านผู้ชม เดี๋ยวเราใช้อีกเหยื่อหนึ่งซึ่งผมซื้อมา2แบบ ไปเลย อันนี้อีกอันหนึ่งลุย เอออันนี้แหละ เฮ้ยอันนี้อื้อฮือเดี๋ยวๆๆๆๆๆผมตกได้ตัว200,000ใช่ไหม เมื่อกี้อื้อฮือ Red Dragon Fish ท่านผู้ชม Red Dragon 1 ใน 250,000 Oh my god อย่างใหญ่ เรามาดูกันที่ราคากันบ้างดีกว่า มาเอาเป็นว่าผมเนี่ยดูราคากันดีกว่า ขายไปเลยก็ได้นะตัวนี้ 80,000 Oh my god ตัวเมื่อกี้ขายได้ 80,000 ท่านผู้ชมอย่างรวย โอ้โฮรวยจัด โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ